เนี่ยหันไปทางอันคูน
หันมาหาหลาพี่นะ
เอามาทางผู้งามๆรอๆพี่เด้อ
เอามาอยู่นี่บ่มีผู้พากันได้บ่พ่อ
บ่ได้ผมบ่กล้าซื้อผมบ่กล้าเฮ็ดหยังผมได้อยู่เมื่อนั้นผม รู้จักอยู่ว่าเป็น ของอาจารย์เลย แต่ว่า
ขากล้องนี่นะ
บ่มี
ไว้ว่าลังเลเนาะ
บ่ได้ออกมาต่อ
กับมันเกรงใจนะครับจักสิว่าจังไดนะก็เลยตัดปัญหาไป
ข้าวเกรงใจก็บ่อยากให้ ผิดทั้งจังซี่แหม
ข้างนะ
เออ
แม่นตัวเองสิรู้
รู้
อิหยังเป็นหยังก็ได้
แม่น
จังหวัดก็เลยบ่
แต่ว่า
ธรรมดาทางเถาะ
ค่ะ
ทางเพิ่นเถาะ
คุณพ่อวิชัยมานั่งไกล
เป็นหยังดอก
ครับ แล้วก็สำบายใจมาอยู่นี่ก็ได้
มักเจ้าเว้าไหม
ขากล้อง
เจ้าจับไม่เขา
อยู่นี่ก็
เป็นคน
บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอกแม่
สุดยอดเลย
ว่ารอดสร้างมาจาก เพิ่นสิมาช่วง4 3โมงแลง4โมงแลงนี่ล่ะ
ค่ะ
มาจากหนองหานสร้างก็ได้ ครับเจริญพรพ่อเจริญ
สิเฮ็ดหยังแน่อาจารย์
คือว่าตัวแรกนี่คือว่าปั้นรูปเหมือนสร้างมาเมื่อนี่สร้างจากหนองหานปั้นรูป ปูเพิ่น
ลูกเหมือนปูใดจ้ะ
ปูเพิ่นให้เอิ้นว่าปูตาเดียว
ปูตาเดียว
ครับ เรามีอีกตาเดียวตัว ตาเดียวเรา
ปูพุ่มอยู่นี่บ่
ครับพุ่มอยู่นี่ล่ะ ก็บ่รู้นะว่านั่นเป็นมีพุ่มเก่าอยู่นี่เพราะว่าเขามามือแรกนั่น ย่างผ่านตัวนี้ได้คนทิ้งลุก
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้ต้องมีอหย่างสักอย่างอยู่นี่ เพราะว่าที่ได้ย่างเข้าไปกราบเพิ่นนะกราบ ครูบาเพิ่นอยู่ข้างในเพราะว่าเพิ่นอยู่ก่อน ไปบอกไปกล่าวเพิ่นว่ามาอยู่นี่ เลยถามเพิ่นว่าอยู่นี่มีภูมิเก่าเพิ่นบ่นะเลยว่าแม่นว่าซั่นเป็นภูมิเก่า ก็บ่รู้ดอกว่าเป็นผู้จังไดที่แรกน่ะ แต่ยามแรกน่ะไปจุดธูป บอกกล่าวเพิ่นว่ามาขอพักขออาศัย เราเพิ่นไปเข้าฝันเนาะเข้าฝันว่าโอ้มาแล้วบอกบักหลา พอแล้วนั่นดีใจว่าบักหลามาแล้วว่าพ่อสร้างให้เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้ ตามนั้นมื้อแรก ก็เลยว่าตื่นมาเลยว่าสร้างอิหยังน้อบัดนี้เนาะ ก็มีกำแพงรอบแค่นั้น แค่4 เดือน
4 เดือนเนาะเอา4 เดือนก็สิรวยย้อนอยู่ดอก
ว่ายังไงว่าเพิ่นสิให้ไปฮอดเดือนมิถุนาแม่แต่
เดือนมิถุนา
นี่ล่ะผมย่านมันบ่ฮอด แบบนี้ล่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ครับ จังไดก็บ่ฮอดแท้กันไว้ว่าถ้าหลุดนี่บ่ฮอด บ่ฮอดจังไดก็บ่ฮอด เพราะว่าเราว่าสิให้ไปฮอดเดือนมิถุนาอยู่นี่
สิให้โชค
แม่นครับจังว่า
เมษามิถุนา
อันนี้ ก็บ่รู้จะมันหลุดคือมันอันนั้นขึ้นมาลูกก็ไปคือเก่าหั่นล่ะ เพราะว่าอยู่บ่ได้ดอกนะอยู่บ่ได้
ค่ะเอาสั่งซะก่อน
ครับ แม่นเพราะว่าจังได๋ล่ะเพิ่นก็ติดตามมาแต่ใดแต่ใดเนาะ
เพิ่นรู้จักมาจะไดผู้ตามติดตาม
เพิ่นเคยได้นำทุกงวดเนาะว่าสิแต่ งวดแล้วล่ะได้มานี่
นับบ่ถ้วน
โอ้ แต่อยู่
หลายงวดแล้ว
ค่ะ
นับบ่ถ้วนแล้วเนาะ
ก็สรุปว่า
จนลืม
ตอนนี้นี่คืองบสร้างหุ่นหลวงปู่นี่มีแล้ว
ครับ
ก็สิเหลือสร้างเมรุสร้างกำแพงวัด
ครับ มีตอนนี้คือว่า30,000ครับที่ว่าโยมจาก แม่ชวนพิษบ่แม่ชวนพิษ30,000 30,000คือว่าถ้าบ่พอโทรไปเอาได้อีกประมาณนี้แต่เพิ่นให้มาแล้ว30,000
ครับ
แล้วมีทางช่องอิหยังก็พ่อเมื่อกี้ของพ่ออิหยังก็
บุญพระโชคครับ
ครับ
สพระโชค
เพิ่นมาถวายที่บ้านอิหยังก็ FC ครับ FC เพิ่นมีโชคมีลาภนำวางงวดเมื่อกี้นี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นถวายส่วนตัวแหละแต่ลูกจะเอาใส่ตัวนี้ไปเลยนะถวายสร้างน้ำเพิ่นไปเลย
15,000บอกคนมาถวาย
ครับ15,000 15,000ลูกก็สิบ่รับเพิ่นถวายส่วนตัวแหละแต่ลูกก็สิถวายตัวนี้ไปต่อ ใส่เป็นทุนตัวนี้ไปต่อ
ไปสร้างต่อ
ครับเพราะว่าลูกก็บ่มีเงินจักบาทคือกัน
ค่ะ
ได้ก็อาศัยนี่ล่ะโยมพ่อโยมแม่แล้วแต่ปู่เพิ่นสิพาว่าพาเฮ็ดไป ตามมีตามเกิด
แดด
นะ คอยสร้างคอยเฮ็ดไปแต่ละเล็กแต่ละหน่อยก็สิได้อยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นปู่เพิ่นเล่าหูแก้วตาทิพย์เนาะก็รู้ว่า ผู้ใดสิมาผู้นั้นสิมาให้จังซั่นจังซี่เราบอกฮอดคนว่าจะมาให้มื้อนั้นมื้อนี้
ครับ
แม่น แม่นครับ บอกฮอดนั่งรอเดี๋ยวก็มาแล้วว่าซั่น
เนาะโอ้สาธุเนาะ
เราก็เว้ามาพ่อรู้สึกได้รับรู้ได้อยู่ เดี๋ยวนี้เราก็ว่าอยู่
ว่าจังได
เราว่าจังไดเนาะปู่
อ่ะนี่แหละ
ว่าสิมา
รุดแท้ๆรุดนี่หมายถึงว่า อยู่ยากอย่างนี้ เราว่าเลยอยู่ยาก
มันก็สุดบ่อยู่เนาะอาจารย์
แม่นบ่อยู่ครับบ่อยู่ว่าไงบ่อยู่
เอาเป็นไปตาม เป็นจังไดก็เป็นไปตัว
จังไดบ่แล้วว่านี่รุดแล้วเดี๋ยวนี้คือสิรุดแล้วนะ
เอาให้ได้เฮ็ดได้สร้างซะก่อน
ครับแม่นอยู่จังได๋ก็ให้ได้สร้าง
ค่ะให้ได้เฮ็ดได้สร้างให้แล้วซะก่อน
ที่พระอาจารย์ว่าไว้เนาะ
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องที่หนีกันบ่ออก เพราะว่า
แม่นแม่นหนีกันบ่ออกอีหลี
ศรัทธากับตัวดีกับ
ว่ายังไงว่า
มันก็ต้องมานำกัน
ถ้าให้นี่ก็ให้ได้อยู่ตัวเลขพูดถึงว่าตัวนั้น แต่ว่าอยู่เนี่ยเพิ่นมีแค่ปูตาเดียวพ่อตาเดียว
ครับ
เพราะว่าอยู่พุ่นน่ะมีตั้งหลายปู หลายปูแล้วที่ว่าสามารถเฮ็ดให้มันออกได้นี่หมายถึงว่าบารมีเพิ่นช่วยกันนี่แม่ ทั้งๆที่เขาล็อกเห็นบ่ออกได้
ค่ะ
เลขน่ะรู้ว่าเขาล็อก
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าที่ว่าได้ตัวเลขน่ะได้มาจากพ่อกุดแห่แหละ แต่บ่รู้ว่าเราสิว่าจังไดก็รอเบิ่งมื้ออื่น ว่ามื้ออื่นสิขอเรา
ค่ะให้เพิ่นว่าซอยเนาะ
แต่เราว่า บ่ให้ลูกก็สิว่าตามว่าบ่ให้อีหลีดีแม่ ก็ที่บอกทุกคนล่ะว่าเราบ่ให้
บ่ฝืนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับแม่นเพราะว่า
บ่ลืมเพิ่น
แต่ว่าถ้าว่าเพิ่นว่าบ่ให้เราให้ลูกว่าให้เนี่ยก็เหมือนว่าลูกผิดศีลแล้วเหมือนมูสาไปแล้วเดี๋ยวตัวเลขมาตัวนี่ลูกบ่อยากเฮ็ดนะคือว่าได้ก็คือว่าได้จากพ่อเพิ่นบอก
ค่ะ
ที่ให้เว้าตรงๆจังซี่นะที่ว่าเอาเลขอยู่หม้องนั้นหม้องนี้มาให้บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
สาธุสาธุ
ครับ คือว่าก็ได้จากพ่อก็คือจากพ่อแค่นั้น
ค่ะ
ครับจังได๋ก็
เนาะเนาะแม่เนาะ
จ้า
เพราะว่ารับรองว่าก็รู้จักนิสัยลูกดีอยู่
ค่ะรู้ดี
เพราะว่าไว้ว่าบ่ตัวบ่มูสาคือว่าได้จากเพิ่นก็คือได้จากเพิ่นแต่นี่ก็โอ้เราเป็นโอ้ยเนาะเราด่าอยู่อย่างว่าก็ได้
โอ้ตอนนี้บ่ครับ
แม่น
อ๋อครับ
วางในเนาะธรรมดาธรรมดาเนาะโลกทุกมื้อนี้
เอาคำสั่นให้เฮาก็ยกมือสาธุขอบุญสร้างสำหรับ
ค่ะ
สาธุ
อธิษฐานจิตส่งถึง
สาธุสาธุสาธุเด้ออาจารย์
พอเราสิว่าจังไดเราสิให้แบบใดก็เดี๋ยววันที่9นี่ก็ลูกนี่หมายถึงว่าลูกสิขอวันที่6ย่ำคืนขอเพิ่นพอนี่เราสิมาเขียนให้คือจังที่ผ่านๆมาทุกงวดนั่น
ค่ะ
ครับ
แล้วเขียนให้เราก็สิว่าวันที่9อย่างที่เพราะว่าวันที่9นี่เลขทุกงวดนี่ลูกสิถามว่าได้สมมติว่าได้วันที่6สิถามวันที่7นี่ถามสิถามเราว่าเลขตัวเก่านี่ล่ะว่าสิอยู่บ่อยู่สิไปแบบใดมาแบบใดเหมือนที่บอกให้ฟังผ่านๆมานั่นน่ะ
ค่ะ
ว่าเลขอยู่บ่เลขสิเปลี่ยนบ่เลขสิเคลื่อนหรือเลขสิซับวางหรือเลขสิกลับหัวแบบใดประมาณนี้เราสิบอกทุกงวด
อืม
วันที่เก่าคือว่าแน่นอนคือว่าแน่นอนหมายถึงว่าเพิ่นสิว่าอยู่บ่อยู่สิซับวางหรือบ่ซับวางประมาณนี้นะแม่
อืม
ไว้ว่ามื้อนั้นก็ซื้อก็ได้ก็ยังทัน
ค่ะ
แต่ที่โอ้ยเขาก็สิรู้อยู่แหละเจ้ามือก็ได้
มันไปซื้อข้าวหูหล่นแล้วครับ
แม่น
เจ้าก็ใช่อยู่ได้นะมีเวลามี
แม่นอยู่
สามสี่คนซื้อตัวเดียวกันนี่คือรู้แล้ว
แม่น
แม่นครับ
มันอยากให้อีหลีพอเรามันอยากให้ไทบ้านเฮาอยากให้ทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนได้กันทุกคนอยากให้บ่นว่าเสียเฉพาะเจาะจงให้คนใดคนหนึ่งบ่แม่นเพิ่นอยากให้ทุกคนล่ะ
ได้ทั่ว
แม่นอยากให้ทุกคนแต่เจ้ามือเขาก็บ่อยากเขาก็บ่อยากเสียเนาะเจ้ามือก็ได้
ครับ
ค่ะ
มันก็เข้าใจเขาคือกัน
ต่างคนต่างอยากได้
แม่นต่างคนต่างอยากได้แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าบัดนี้ เขามีอำนาจกว่าเฮาบัดนี้
แม่น
เฮานี่แค่อาศัยบารมีหรือบุญบารมีของพ่อเพิ่นปู่เพิ่นซื่อๆที่ว่าซอยให้มันเข้าซอยให้มันเข้าซอยให้มันล็อกบ่อยู่ประมาณนี้ เอาฮอดมื้อนั้นก็ที
ค่ะ
ได้ว่ากันตัววันที่6เราสิว่าจังไดอีพอพุทธแห่ก็ได้ เราก็บอกอยู่ที่ว่าให้เราพักงวดนั่นไว้ก้อนวังหนึ่งงวดวังหนึ่งนี่ พักไว้ตัวที่ปล่อยจริงๆน่ะ มันคืออีกตัวหนึ่งนี่แม่ที่ว่าเปิ้นให้มา
ค่ะ
ได้รู้อยุ่นบ่ ไอ้ที่ว่าเปิ้นปล่อยจริงๆน่ะ
ตัวเพิ่มสิปล่อยเก่งๆแม่นตัวเก่งจินดาเว้าบ่
ตัว ตัวใด ตัวใดแม่
938
บ่19981
981
อ๋อ
981กับ85
อืม
นั่นน่ะคือว่าตัวนั้นได้มากที่ว่าเพิ่นปล่อยน่ะ ที่ว่าเพิ่นปล่อยให้ลอกน่ะ คือ5885ที่จริงมันจะมาอยู่แล้วแต่เอาสามมากันนี่คือเห็นบ่
อืม
ตั้งแต่
อ๋อ
คุณน่ะตั้งแต่ตัวหน้ามันมา835 538
นั่น
ครับนี่น่ะ
โอ้
ที่จริงเราว่านั่นจะเฮ็ดมันออกก็ได้นะถ้าออกเราว่าเราไอ้สิลูกสิอยู่บ่ได้เราว่า
มันสิยากมันสิอยู่ยาก
เราว่าให้พัก แต่มางวดนี้รู้สึกพักจนบอกคือเก่าแล้วแม่
ผู้ใดก็
นี่พักจังไดเนาะ
ผู้ใดก็รอดอ่ะเด้ค่ะมีแต่คนรอดมีแต่คนบอกให้มาตามเนาะค่ะ
แต่เลขนี่เนาะมีไอ้นั้น ปูมาให้ปูศรีสุโธมาบ่ได้บ่พาเบิ่งคลิปอยู่บ่ เบิ่งคลิปบ่ที่ว่าเพิ่นมาหา ที่แม่หลังหยังเพิ่นมาหาน่ะ ได้เบิ่งคลิปบ่
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะบ่ได้เบิ่งค่ะ
อัน คลิปผู้ใดไปลง
คลิปผู้ใดพอ
ของใคร
หยัง พระโชค
ครับ
พระโชค
ของบุญพระโชค
เพิ่นก็มาถ่ายเอาอยู่
ครับท่านผู้ชม
พวกแม่มาเหมือนนั่นล่ะ
บ่เอามาแล้วบ่
อ๋อนี่บ่คุณแม่
ว่าโอ้ มันหลายเพราะว่าโยมพ่อโยมแม่จะหลายกว่าลูกจำบ่ได้
อ๋อนั่นบอกคุณแม่น่ะบ่ค่ะ
ครับจำได้แล้วบัดนี้จำได้แล้ว
ครับผมจำได้แล้วเกินจักหน่อย
ครับจำได้แล้ว นี่ล่ะที่ว่าปูอยู่นี่เพิ่นไปนำโยมพ่อโยมแม่นี่ล่ะมา
ค่ะ
สาธุครับผม
คือจังงวดเมื่อกี้เนี่ยเราก็ว่าอยู่ เลขบ่เปลี่ยนคือว่าเลขอยู่ เลขอยู่ก็บ่คิดว่าสิเป็นเลขตัวนั้น เพราะว่าเพิ่นให้มาตัวนี้คิดว่าเป็นเลขตัวนี้ แต่มันก็อยู่จริง ๆ แต่เราว่า แต่เราว่าเนี่ยไว้ว่ามาบอกมือเลขออก เนี่ยมันสิไปบอกท่านบ่เนาะ ว่าเลขเราปล่อยเขาหลอกเห็นบ่
ค่ะ
ปล่อยเขาหลอก เราว่าแบบนี้เลย ปล่อยเขาหลอกแล้วไว้ว่าถ้าบ่หลอกถ้าเฮ็ดให้มันออก ก็สิอยู่บ่ได้เราว่า แล้วปู่นี่ก็ปลอบใจ <laughs> ปู่ตาเดียวก็ได้ เราก็ว่าอยู่ว่าเพราะว่าเราเฮ็ดถึงแล้วล่ะเราสิเอิ้นว่าปู่กุแฮว่าเอิ้นว่าพ่อ ก็เอิ้นพ่อ ว่าพ่อเราเฮ็ดถึงแล้วล่ะว่าซั่นแต่เราบ่เฮ็ดจังซี่ก็คือว่าอยู่บ่ได้อยู่ดี
ดังคักเนาะ
งวดนี้ก็สิบ่อั้นบ่ล็อกคือเก่าบ่แม่คิดว่ามันปล่อยไปก็ได้ คิดว่างั้นเนาะ
ดังคือเก่า
แม่นดังคือเก่าดังคือเก่าล็อกคือเก่า
ปล่อยใกล้ๆมือคือเก่านั่นดอก ว่าสิจังได
เพราะว่า จังไดล่ะ เพราะว่าเขาก็จำเสียงได้เนาะ
ค่ะ
จำเสียงจำหยังได้เจ้ามือมันก็ต้องมีเส้นสายของมันของเขาอยู่แล้ว
เจ้าก็เบิ่งตลอด
แม่นแม่นครับพระเจ้าก็ติดตามมีเส้นยังกันตลอด เลขของได้เขาดีให้ติดตาม
ค่ะ
ประมาณนี้
เป็นจังไดก็เป็นไปตามบุญตามกรรมเขา
นี่แล้วมันก็บ่กล้าเสี่ยงนี่บาดนี่บ่กล้าเสี่ยงกล้าทุ่มเอานี่แหละ
ค่ะ
เพราะว่าไว้ว่า จังได๋ล่ะ อันนี้ก็ต้องรอฟังว่าปู่ กุฎแฮเราจะว่าอย่างไรพ่อกุฎแฮ เวลาเราให้เราสิถามเราอยู่แล้วว่า ถ้าให้มาเรานี้แต่ให้ลูกมั่นใจซ้ำใดว่าพอจะบารมีสิแผ่ เฮ็ดให้มันออกได้ประมาณนี้ เพราะว่าจะได้เขาก็ล็อกจังซี่นะ
ค่ะ
นี่ก็ต้องถามเราอีกเทื่อ ว่างวดเมื่อกี้นี่เจ็บหนัก เจ็บหนักเลยงวดเมื่อกี้นี่
ผู้ใดก็มีอยู่
ครับแม่นอยู่แม่นอยู่แม่ ไว้ว่ามีอะไรทุ่มหมดเพื่อนงวดเมื่อกี้นี่ ว่ายังไงล่ะ ว่ายังที่มั่นใจเลยแต่บ้านก็มั่นใจเพิ่นเรียกผู้ฝันดี ฝันฮอดว่าเอาหลวงพี่เนี่ยขี่สร้างแห่อบาท ดูงวดเมื่อกี้เนี่ย ไว้ว่าสามตัวแท้ๆก็สามตัวอยู่แต่สามตัวไอ้ตัวนี้มันบ่มาบ่มาเนี่ยแม่
เอามันก็
ก็ว่าลิ้นก็เริ่มพัน
หลายยกหลายสุดแล้วเด้
สันน้ำก่อนค่ะสันน้ำ
แต่เศร้าหุ่นแม่เอ้ย
บ่ขาดสายแม่นบ่ค่ะ
แม่นองค์เดียวครับ
ขนาดว่าอยู่มิดๆนี่เนี่ย
มีปูจักองค์จัก
สี่ครับสี่รูปแต่เราก็ มานั่งน้ำทะระเบิดแม่ มานั่งน้ำทะระเบิด คุณที่ทางยะลาก็มา เนี่ย เพิ่นฝันเห็นตัว
เพิ่นฝันเห็น
คุยกับพระอาจารย์วะ
แม่น
ตั้มแบตสิเบิด เออครับ ค่ารับแขกโอเคจ้ะมาเปลี่ยน
ยะลาแล้วก็อีหยังเนี่ย
จ้ะ
ทางเหนือพุ่นก็มา นี่
โอเค
ครับยะลาใต้สุดยังมาเลย
โทรมาหลายอยู่ดิค่ะ
เพิ่นโชคดีหลายบ่คะพระอาจารย์
ครับเพิ่นจังไดล่ะ
โอเค
เพิ่นนั่น
โอเค
ไอ้เพิ่นบ่ได้เอาอยู่นั่นงวดเมื่อกี้ก็ได้เพิ่นก็ถูก ผ่านมาไว้ว่าถูกทุกงวดตั้งแต่พุ่นลามา เพราะไว้ว่า เหมือนเพิ่นสิได้พร้อมกันกับว่าปู่มาบอก เพราะว่า พอปู่มาบอกปุ๊บแล้วมื้อรุ่นมาสมมุติว่าบอกไอ้หลวงพี่มื้อนี้มื้อรุ่นมาเพิ่นฝันว่าหลวงพี่ไปบอกอยู่พุ่น ฝันนั่นเทื่อแรกนั่นนอนเพราะว่าเราก็เบิ่งจังซี่ล่ะได้ยินแต่เสียง เราว่าแม่น ได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่แบบนี้แล้วเราเลยยามแลงมาเราเลยภาวนาจุดธูปภาวนา ว่าให้หลวงพี่เนี่ย ไปบอกเลขเพิ่นในฝัน ยามแลง พอเพิ่นจุดธูปปั๊บยามขึ้นมาฝันอีหลี ฝันนี่ไปบอกเพิ่นอีหลีแต่เห็นเต็มโตเป็นหน้าเป็นหยังเลย
ชัดเจนเลยบ่
แม่นครับ
เป็นลงจังซี่ล่ะที่เป็นหน้าตาจังซี่ล่ะที่
บอกตามที่ว่าได้มาทุกงวดนั่นแหละครับ บอกตามตัวเดียวกันเป๊ะเลย ทั้งๆที่ยังได้บอกเพิ่นบ่รู้จักเพิ่นเลยครับ แต่เพิ่นนำมาหาจนถูก นำมานี่ มือก่อนวันที่28อยู่ประมาณที่27เพิ่นมา นี่ นำมาหาโอ้แสดงว่าเพิ่นดีใจหลาย
แบตเบิดละโอเค
แบตเบิด
แบตเบิดมืดแล้วโอเคแค่นี้เด้อ
บ่ไปตาม
คือเพิ่นว่า
ว่า
แบตเบิดละผมสัตว์
ตัวเลขนั้นยังบ่รู้ดอกแม่ตัวเลขน่ะ
ไม่เห็นเพื่อน
วันที่ใด
เอออยู่จังใดกินจังใดเนาะ
ขอปูนี่วันที่6เนี่ยขอปูวันที่6
ได้สิปล่อยให้ได้วันที่9แม่นบ่ค่ะ
วันที่9นี่คือว่าชั่วนี่หมายถึง เพราะว่าสิถาม
ถามปูสะพอน
ว่าแล้วว่า
ปูว่าจังไหนครับอาจารย์แต่ในคุยกับปูนะผมคุย
ยังลำบาก
ปูว่าจังไหนครับ
โอ้สิบ่ผิดศีลมาน้อยพอก็ได้
ปูว่าจังไดเนาะ
ค่ะปูเพิ่นว่าไงเนาะค่ะ
ครับปูว่าจังไหนครับ
ปูว่าจังไดเนาะ
สองแบบอยู่นี่
ครับ
หลอกกับแท้อยู่นี่แล้วว่า โอ้ยพอเราหาเราให้บอกแบบนี้ จะได้ล่ะกูเอาไปซื้อแล้วที่ทับตนมัน
อย่างว่าเพิ่นสิ
แม่นแม่นนี่
เพิ่นสิสับขาหลอก
แม่น เราเว้ามากหนึ่ง
เพิ่นสิกันอั้นกันล็อกกัน
แม่นกันอันกันนอก
ผู้ใด
ได้มีบุญเนาะครับเนาะ มีบุญครับ
เพิ่นสิสับขาหลอก
ตั้งใจมาซอยรวมสางรวมหยังเพิ่นก็จะมี
แนวนี้ก็บ่มั่นใจคือกันแล้วว่าซั่นนี่เป็นเล่นตัวได้แล้วเว้ยเนาะ ถ้าว่ามันเป็นสองหางก็สิสามตัวสามตัวแล้วก็สองตัวแล้วก็มาสามตัวอีกสองตัวแม่นบ่
ครับ
เพิ่นว่าจังซี่สองทาง เลขมันสิเป็นแบบนี้บัดนี้ ว่านี่เนาะบัด
ย่านอยู่ เราอยู่ยากล่ะ
แม่นแม่นครับเราว่าย่านอยู่ยากแล้วว่าคนก็สิบ่ทุ่มตัวเดียวกันหมดเดี๋ยวนี้เราว่า บ่ว่าสิซื้อได้สิกระจายกันซื้อได้สิบ่ทุ่มตัวเดียวกัน เราว่า แล้วเราบอกว่าบ่ต้องเน้น ที่ว่าให้ไปนั่นเราว่ามันสิเข้าอยู่แล้ว แต่บ่ต้องเน้นบ่ให้เน้น บ่เราบ่ให้ผมเน้นว่าตัวนี้สิมา
ค่ะ
แต่เราบอกว่าให้ปล่อยไปแบบนี้
ครับ
ระวังที่เดี๋ยวนี้
เป็นชุดจริงกับชุดหลอก
เราบ่ให้เน้นเดี๋ยวนี้เราบ่ให้เน้น
ผู้ใดมีบุญก็สิจับถือชุด
แม่นแล้ววันนี้คันจับเอาเมดก็สิเป็นหลาย
แล้วแต่โชควาสนาแต่ละคนเฮาเนาะ ไปจะจับได้คือว่าน่ะ
แล้วแต่บุญไผ
แต่ว่าบ่ให้เน้นถ้าเน้นคนสิซื้อตัวเดียวอยู่นี่
ครับ
นี่ล่ะ
ซื้อบ่ได้ความหมดแล้วครับ
เนี่ยคือบ่ได้อ่านความ
ท่านล่ะท่านผู้ชมก็สิคงสิได้ยินได้ฟังนำกันเนาะ
นี่ล่ะตามนี่ล่ะคิดว่าแต่ตัวเลขนี่ต้องขอเราก่อนมัน
ครับ
แต่เราว่าที่ให้มาแบบนี้อยู่โอ้ก็สิลงทุนหลายแต่น้อยพอก็ได้
ครับ
สิมาซื้อทุกตัววะนี่
ก็เป็นหยังหรอกค่ะเพิ่นก็เพิ่นอาจสิห่วงเพิ่นอาจสิ save ทั้งนี้นำ
ก็ดูแลทุก
ค่ะเพิ่นดูแลทุกทางค่ะ
แล้วก็เข้าใจอยู่ที่เราว่านี่เข้าใจเลยล่ะ
ค่ะเพิ่นสิดูแลทุกทาง
เลขก็สิบ่ได้อ่านพร้อมเลขสิบ่อ่านบ่ล็อก
แสดงว่าปู่นี่เราผู้มีหูแก้วตาที่เพิ่นรู้แล้วเพิ่นก็เลยจะให้มาแบบนี้นะคะ
แม่นแม่น
อืม
สับขาหลอก
อยู่ได้สุดท้าย
แม่นค่ะ
ไว้ว่านั่นบ่ให้กระจายกันซื้อน่ะไว้ไงซะ
ค่ะแม่นค่ะ
แม่นแต่ว่าเราว่าให้มั่นใจรถว่ามันสิเข้าในที่เราให้มาเราว่า
อื
เอาหลายก็มั่นใจเอากันเนาะ
ม
ไล่กับมันใจ
โอ้
ที่ส่งใจคือหันล่ะ
ครับกับสามตัวน้ำนี่มันก็ไม่หลายประตูอยู่ดิ
บ่หลายดอกค่ะเลขคำนวณเลขสุดคำนวณเขาจะแห่งหลายเนาะค่ะเจ้าก็ยัง
เลข
จักแล้วเคยซื้อเลขน้ำเหล้าอันน้ำพอเรามีแต่ตัวสามตัว
ปูลงมาเมื่อวานนี่ว่าหน้ามี10ไร่ตอนนี้เหลือ5ไร่
แม่นเข้าใจอยู่เข้าใจ
น่ามี10ไร่เหลือหาไร เอาเนี่ยแต่ว่ากันไปครับท่านผู้ชมเนาะก็ยังพระอาจารย์บอกแล้วครับท่านผู้ชมเนาะก็คือสิยินกันเบิดทุกคนล่ะครับ ผมก็คือ
กับกว้างกับบ่กว้างก็ได้เนาะ
ตัวเลขก็น่าจะเป็น
ตัวทาง
วันที่6ครับที่
มีปลายทางที่ว่า
อาจารย์538เพิ่นจะนั่งคอเอาครับผม แล้ววันที่9ถึงจะปล่อยให้ครับ
เอา
แต่ว่าก็
เสื้อมันพ่อเพิ่นก็ตามที่เราว่าแม่แต่เราบ่เน้นแม้กระทั่งลูกเราก็บ่บอกซ้ำว่าให้เน้นตัวใด
ครับ
เราสิบ่บอก
ครับ
เราบอกแค่ว่าสิบอกมาแบบนี้นะสองคู่สองตัวคือสองคู่คือเอาสามตัวสอง
สองชุด
สองชุดสองชุด
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเราก็สิบ่ให้เน้นคือกันเพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเน้นให้ลูกว่าตัวใดเพราะว่าลูกเป็นคนใจอ่อน
บ่หลายครับท่านผู้ชมบ่หลายครับผม
ครับ
มันมี3ตัว2ชุดหรือว่า2ตัว2ชุดจังซี่ก็บ่หลายครับท่านผู้ชม ก็เป็นตัวเลขที่น่าลงทุนคือเก่าครับผมเนาะ
ที่มั่นใจ
ครับท่านผู้ชม
ต้องจิตตัวมากเด้อเพื่อมั่นใจ
ค่ะค่ะ
มักไฟมักมั่น
ค่ะ
แต่ว่าแล้วว่าที่ออกอยู่นั่น
พระอาจารย์ เบานะครับท่านผู้ชม
ว่าออกแท้ก็มันใจ
ตัวเลข
เป็นลูกเพื่อนนี่ลีกับสิจับ
สามตัวนี่สองชุดสองตัวนี่สองชุด
ค่ะแม่ค่ะ
ก็จะปล่อยตัวเลข
ดีนะ
ที่เก่า
ติดตามมาตลอดค่ะ
โชคกับคงสิโชคดีนะคะจะได้ร่วมสร้างเพิ่นเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดนำ
ว่าเห็นซื้อตัวใดซื้อน้ำจันนี่ว่าซั่นมา
จะนำตามพระอาจารย์ที่เก่านะเนาะ
ลอตเตอรี่มันบ่มีมือน่ะเสียดายค่ะ
นักตัวใดก็สินักตัวนั้นน้ำตัวนี้
เสียดายเมื่อเห็นลอตเตอรี่เห็นกับตาเจ้าของกะ
เอาแต่มันมีซ้ำนั้นเนาะ
ตามสัจจานะเฮาเว้าบ่ได้เนาะเฮาเว้าบ่ได้เฮาก็ขนาดเห็นปานนั้นก็ยังไปยิบเอาบ่ถือตัวแต่ว่าก็ต้องทำตามสัจจาที่ให้กับเพิ่น
แต่ว่ากันน้ำท่วมอยู่นี่
อันนี้อย่าว่ากันเด้อค่ะ ทุกคนต้องมีสัจจะนะคะ
แม่นลูกอยากให้ได้อยู่แม่อยากให้ได้ทุกคนแหละอยากให้ได้ ลูกบ่ได้แพงได้ห่วงหยัง
เบิ่งได้แต่ว่า
ไว้ว่าเลขนี่บ่ว่าลูกได้มาเองหรือนั่นคิดเองก็ได้มาจากเพิ่นจากเพิ่นนี่หมายถึงว่าจากปู่จากภูมิเพิ่นเพิ่นให้มาลูกก็แค่ส่งให้โยมพ่อโยมแม่ต่อแค่นั้น
วันที่เก้านี่ผู้ใดบ่มาบ่ให้บ่ได้เนาะพระอาจารย์เนาะ
ก็ได้ครับได้แค่
ให้เพิ่นแห่มาเต็มวัดรถนะ
โอ้ยนั่นนั่นแห่งสิคักยาก
ให้เพิ่นเบิ่งได้นี่ล่ะ
แม่นครับแม่นบ่ต้องมาหรอกครับรับรองว่ารู้แน่นอน
เนาะ
ต้องมาลูก
บ่ต้องมาหรอกครับท่านผู้ชมรอถ่ายชมทั้งช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel นี่แหละครับจะมาติดตามเอาไปให้ FC มาให้ท่านผู้ชมแฟนช่องครับผม
แอดมินแต่ละแอดมินแต่ละช่องโลด
ครับ
โปรดบ้านโปรดเมืองมันก็สิ
คือว่าเราโอ้เราก็ฉลาดเนาะพอก็ได้จนหาทางออกหาทางออกได้
ครับ
แม่นความเล่าอีหลี
ครับ
โอ้ยแปลว่าสิแนมหลวงพี่จ้านี่เลขงวดนี้ นักตัวใดดี
บ่เป็นหยังค่ะเพิ่นให้มาเพิ่นว่าให้มาสั่นแล้วเฮาก็จับ
แม่นครับ
เฮาก็นี่เอาเพราะว่า
แต่ก็ไว้ว่าเราให้งวดใดก็เข้างวดนั้นอีหลี
เข้าอีหลี
ว่าบ่มีว่าบ่เข้าเลยที่เราเฮ็ดจังซี่แม่นความเพิ่นอีหลีแม่เพราะว่าถ้าให้แค่ชุดเดียวนะไว้ว่าคนเนี่ยคนมันสิเน้นได้แม่นบ่แม่น
แมนครับ
เน้นได้แน่นอนว่าให้ชุดเดียวนี่ฉลาดเนาะอีพ่อ
สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมเพราะ
แม่น
ครูเพิ่นฮู้แล้ว
จังว่าโอ้แต่มัน
พระอาจารย์ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับผม
เว้าจังซี่เราก็ได้ยินได้ฟังนำเนาะเพิ่นก็ได้
ครับ
บ่แม่นนั่นนี่แม่บอกบ่แม่นปู่ตาเดียวบอกนี่
ปู่ใหญ่บ่ค่ะ
ปู่ใหญ่ก็คือปู่พิบูลบ่แม่นปู่พิบูล
ปู่กุดแฮบ่ค่ะ
ครับพ่อกุดแฮได้เลขน้ำเราก็ได้น้ำพ่อกุดแฮน่ะบอกกันทุกงวด ที่ว่าบารมีนี่เราซอยกันตัวอยู่พุ่นปู่หลายองค์เราซอยกัน
ปูเพิ่นซอยกัน
อ๋อจะว่าอยู่กุดแฮจะมีปู่หลายองค์เนาะ
ครับ
พระภูมิ
ปู่กุดแฮอยู่ทางนั้นอยู่ค่ะแต่ส่วนมากคนจะไปบ่ถึง
อยู่
เห็นอยู่ผมไปเห็นอยู่
อยู่ข้างหลัง
ไปเห็นอยู่
แต่ผู้เฒ่าผู้แก่จะรู้อยู่ว่าหม้องนั้นมีสางเก่าแต่ลูกก็บ่รู้ดอก แต่ลูกเห็นไปตามผู้เฒ่าเก่านี่จะรู้ว่าสางเก่าจะอยู่หลังปู่กุดแฮเยื้องๆไปทางนั้น
ทางโพนน่ะบ่ค่ะ
ครับแม่อยู่หลังโพ้นนั่นล่ะหลังโพ้นแต่อยู่ข้างๆตั้งไปตั้งบ้านบ้านที่ของพ่อตาเซียนพ่อเซียนอหย่างนั้น
อยู่แดนกับที่
แม่นแม่นเป็นสางเก่าแต่เดี๋ยวนี้นั่นผมแล้วสางนั่นถึกถมแล้วแต่ไปถามผู้เฒ่าเก่าเขาเจ้าจะรู้ถามพ่อเซียนน่ะเพิ่นก็รู้เรื่องอยู่นั่นมีของดีแล้วว่าน้อยเราให้ไปบอกคนไปรักษาบอกไปบ่บอกผมนี่ล่ะบอกหลวงพี่น่ะไปเบิ่งไปรักษาให้
ครับ
ไปรักษาเลยเนาะ
เอาเป็นว่าต้องรอวันที่9เนาะ
ครับ
ต้องรอวันที่9คือวันที่6นี่พระอาจารย์เพิ่นจะขอให้ครับท่านผู้ชมได้บ่ได้ก็ต้องถาฟังอีกครั้งหนึ่งครับผม
โยมพ่อโอ้ยเนาะแม่เอาเนาะแล้วลูกจะได้คุย
ครับ จะเป็นตามที่พระอาจารย์เพิ่นบอกนี่แหละครับผมเนาะท่านผู้ชมก็ต้องรอวันที่9นะครับท่านผู้ชมวันที่6นี้พระอาจารย์จะไปขอให้แล้ววันที่9เดี๋ยวถึงจะปล่อยให้ครับท่านผู้ชม ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้หรือว่าอยากได้ตัวเลขจากพระอาจารย์538ก็ต้องรอติดตามครับทั้งช่องสตาร์ดา channel หรือว่าช่องไอสตาร์ channel นะครับท่านผู้ชมจะมาเดินทางมาติดตามให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม
บ่ได้พักเลย
ถ้าท่าน
คุยงานต่อกัน
ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ทั้งหลายพอทั้งหลาย
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับไปละครับ สาธุสาธุสาธุ
ได้คนเบิ่งเลยละ